ถึงข่าวนี้ที่คุณวราพรโปรยเอาไว้นะครับคือชาวบ้านต้องรวมตัวกันไปขอร้องไปเรียกร้องให้เจ้าของที่ดินเนี่ยเปิดทางเข้าออกให้ชุมชนเหมือนเดิมได้ไหมเพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยรุ่นพ่อของคุณเนี่ยเขาอนุญาตไว้ให้แต่ว่าเจ้าของที่ในปัจจุบันเขาบอกว่ามันเปลี่ยนไปแล้ว
อืม
เปิดทางเปิดทาง เปิดทาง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 ครับเปิดทาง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 
นี่คือชาวบ้านซอยท้ายทองฮะอยู่ที่หมู่3ตำบลพรหมณีอำเภอเมืองนครนายกเกือบ100 คนได้นี่เดินกันมาชูป้ายเรียกร้องขอให้เปิดทางเข้าออกชุมชนให้หน่อยหลังจากเจ้าของที่ดินรุ่นลูกครับเอาเสาปูนมาติดตั้งปิดถนนบริเวณปากทางเข้ามานานกว่า1 สัปดาห์แล้วส่งผลให้ชาวบ้าน300 คนที่อยู่ด้านในเนี่ยได้รับความเดือดร้อนสัญจรไปมาไม่ได้แล้วต้องไปอาศัยที่ดินชาวบ้านใกล้เคียงเป็นทางเข้าออกชั่วคราวแทน จากการสอบถามชาวบ้านนะครับทราบว่าถนนเส้นนี้เนี่ยใช้สัญจรในชุมชนมาตั้งแต่ปีเท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่คะ
2516 โน่นอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหใช่
เกือบจะ 50 ปีแล้ว
ครับเกือบ50 ปีแล้วดีนะคุณวรพรเปรียบเทียบว่าเกือบ50 ปีแล้วนะฮะเดิมถนนเป็นคันนานะครับจากนั้นเนี่ยก็เปลี่ยนมาเป็นถนนลูกรัง
อืม
จากนั้นอบต.ก็มาทำถนนคอนกรีตเมื่อประมาณ30 ปีก่อนหน้านี้
ค่ะ
นะครับที่ผ่านมานะครับชาวบ้านเคยไปเจรจากับเจ้าของที่มาแล้วครั้งหนึ่ง หลังจากเจ้าของเนี่ยมาติดป้ายตอนนั้นมาติดป้ายบอกห้ามผ่านสัญญาณไม่ดีมาแล้ว
อืม อืม
ล่าสุดเนี่ยเจ้าของที่ดินเอาเสามาปิดทางเลยแล้วขู่ด้วยว่าถ้าใครอยากผ่านให้ไปฟ้องเอา
อื
นะฮะ
มค่ะ
วันนี้เนี่ยมีผู้ใหญ่บ้านมารับเรื่องร้องเรียนนะครับแล้วชาวบ้านก็มีความเห็นเบื้องต้นว่าจะขอให้ศาลคุ้มครองสิทธิให้กับชาวบ้านเพื่อให้เจ้าของที่ดินเนี่ยเปิดทางเข้าออกชั่วคราวได้ไหม
อืม
เขาคุยกับเราบ้างไหมครับ
เขาไม่คุยก็บอกใครจะอยากได้ไปฟ้องเอาก็บอกงั้น
เขาก็ไม่คุยกับใครเลย
อืม
ก็
ค่ะมานั่ง
ครับ
ไม่คุย
รอคุยตั้งเป็นวันๆเขาก็ไม่คุย
อืม
เขาก็ไม่คุยก็จะปิดสักอย่างว่าใครอยากผ่านไปฟ้องเอาแต่อยู่ๆก็นึกสนุกขึ้นมามาถึงมาก็บอกเขามีสิทธิ์จะปิด
อืม
ปิดแล้วก็ไม่เคยคุยกับชาวบ้านเลย
ถ้าวันนี้บอกทางเจ้าของที่ได้เราจะพูดอะไรกับเขาบ้างไหมครับ
พูดเรารื้อออกก่อน
อืมอยากให้เขาเลือก
ให้เขานี่สอนรื้อออกก่อน
ครับ
ถ้าคุณมีสิทธิ์เมื่อไหร่ก็ว่ากัน
มีข้อเท็จจริงไงก็ว่ากันทีหลัง
ก็จะจริงก็ว่ากันไม่ใช่อยู่ๆมาปิดอย่างนี้
อืม
อืม
ค่ะ